เอาครับกลับมาดูในรูปแบบมวยพันดุกันบ้างครับนวม4ออนครับนี่คือหนุ่มจากสหรัฐอเมริกา ทิโมธี คามาล นักสู้วัย32ปีครับ170เซนติเมตร64กิโลกรัมครับ ประสบการณ์เพียบครับ ต่อยในเมืองไทยนี่มาแล้วหลายรายการครับ รายการใหญ่ๆก็ขึ้นเวทีมาเพียบครับเพราะฉะนั้นไม่มีกลัวไม่มีตกใจแน่นอนครับ
เจ้าหนูมหัศจรรย์จากกระทูภูเก็ตครับนี่คือเพชรกรนสิงห์ป่าตอง ในตอนนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเรียนอยู่ในชั้นมัธยมอยู่นะครับ ถือว่าเป็นขวัญใจนักเรียนเลยนะครับรายนี้ เดี๋ยวมาดูฟอร์มของเขากันครับ
173 กับ 170 เซนติเมตรครับ 64 กิโลกรัมวัย 17 กับ 32 ครับโอ้ต่างกันอยู่ 15 ปีเลยนะครับ ประสบการณ์สูสีครับคนละ 30 กว่าไฟต์ด้วยกันทั้งคู่
เสียหลักครับเพชรกรน
โอ้ทีโมธีนี่เป็นมวยซ้ายนะครับหวดซ้ายไปเพชรกรุณหวดขวามารัดประลองกำลังกัน
พยายามจะออกซ้ายนะครับแกง้างรอไว้เลยนะครับทิโมธี
แต่ขวาหลุดก็โดนเตะก้นเลยครับเพชรกรุณ
การออกแข้งดูแล้วเพชรกรนนี่เป็นธรรมชาติมากกว่าครับทิโมธีเหมือนว่าจะเกร็งๆครับรอจังหวะโอ้โหเต็มๆครับ
โอ้ยังงงๆอยู่ครับโดนอะไรครับทีโมธีบอก ฮะโดนเหรอครับนับเหรอครับแหมหน้าตายังดูมึนๆอยู่ครับ
แหม่น่าจะถามจานเมื่อกี้ไฟดับหรือเปล่า ไม่ใช่ครับโดนหมัดนี่เลยครับ ได้ไปแล้วหนึ่งนับครับเพชรกรนสารต่อ
ขยับหาจังหวะอยู่ครับ หวดประสานแข้งหมัด 1-2 ดีครับเพชรกรน
แหมอยากจะเร่งน็อกแล้วครับเพชรกรน หมัดขวาอีกแล้วโอ้ยร่วงครับ ขอไปเบาๆแต่ว่ากรรมการยังไม่ว่าอะไรครับ
หาจังหวะอยู่ครับจะกระโดดต่อยไม่โดนครับทิโมธีเพชรกรนค่อยๆย่องเข้าไปหมัดขวา รัดไว้ก่อนครับ
เข้าไปใกล้ๆครับ ไม่โดนครับหมัดของทิโมธีครับเจอแข้งขวาเพชรกรน
โอ้ยโดนหมัดขวามีซัดซ้ายอีกทีนึง โอ้เลือดกำเดาทะลักเลยครับทิโมธี
หันไปมองที่มุมครับ โดนไปแล้ว2นับนะครับทิโมธีคามาลครับ
โอเคครับอ่ะอีกนับเดียวจบนะครับอ่ะเพชรกรนจะเก็บงานได้หรือเปล่าครับ
โอ้โหโอ้โห แต่กรรมการยังไม่ว่าอะไรครับ แหมโดนเด้งไปเด้งมา
เกรงขวาอยู่เกรงขวาอยู่ทิโมธีก็แบบหาจังหวะประคองตัวก่อนครับ โอ้โห ขวาเข้าบริเวณกกหูครับ
ก็สู้อย่างเต็มที่เลยนะครับทิโมธีคามาลครับ
โอ้นี่ก็ดีใจครับ <laughs> แอบสะบดเลยนะครับทิโมธีคามาล เดี๋ยวต้องดูครับว่าจังหวะสุดท้ายนี่โดนยังไงครับ
ก็คงเหมือนก็แหมไม่น่าไปโดนก่อนเลย แหมคนนี้ก็รอเลยครับ หวานใจมัธยมเปรี้ยวอมหวานครับเพชรกรนสิงห์ป่าตองครับ
อ่ะดูภาพช้าก่อนนะ นี่เป็นหมัดขวาสุดท้ายแล้วครับเข้าบริเวณกกหูครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ
แห่วูบเลยครับลูกนี้ อีกมุมนึงครับก็โดนไปกกหูเลยครับเต็ม
ก็ศูนย์รวมประสาทครับบริเวณนี้ครับทัดดอกไม้ครับ ก็3นับก็เป็นเทคนิค Knockout ครับ TKO ครับ
นะครับ And your winner by way of technical knockout, Red Corner.
ดาวรุ่งแดนใต้ครับเพชรกรนสิงห์ป่าตองครับ เอาชนะน็อกไปในยกแรกครับ